ตอนนี้ NTF มีระบบ standard ของเรานะครับก็คือเราใช้ระบบที่เราเรียกว่า 2Q 2T นะครับก็คือ Q แรกคือ Quality ซึ่ง Quality แรกเนี่ยเราจะใช้การดูภายนอกและภายในของทุเรียน คือภายนอกต้องสวยงาม ภายในต้องทานได้ แล้วก็อร่อยตามมาตรฐานนะครับ Q ที่ 2 คือ Quantity ก็คือปริมาณการเข้าการออกการส่งออกของเราต้องถูกต้องตรงตามที่ลูกค้าต้องการเสร็จแล้ว 2T ก็คือว่า T ตัวแรกคือ time ก็คือเวลา เรากำหนดระยะเวลาในการลงของในการบ่ม ในการเป่าทุกขั้นตอนมีการเก็บ record ไว้นะครับ T สุดท้ายคือ temperature เพราะว่าเราเอาอุณหภูมิกับเวลามาสัมพันธ์กัน เพื่อทำให้ผลิตผลของเราเนี่ยได้ของที่ดีที่สุดเพื่อส่งมอบให้ลูกค้าครับ
แล้วซึ่งเดิมนั้นก็คือเป็นการใช้คนในการ
ในการทำใช่ครับปกติก็คือหลักการจริง
ควบคุม
ๆ แล้วเนี่ยเราใช้มาตรฐานตัวนี้มาคุมแล้วแต่ว่าการทำทุเรียนทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับประมาณ 10 กว่าปีที่ผ่านมาใช้แบบเดิมนะครับยังใช้แบบเดิมกันหมดครับผม
ค่ะแล้วกับมุมมองในเรื่องของการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการ คุมคุณภาพนี้มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆ ตามวิสัยทัศน์บริษัทเลย คือเราอยากจะเปลี่ยนเกษตรกรรมฮะเข้าสู่อุตสาหกรรมเกษตร แล้วก็นำนวัตกรรมมาช่วย เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยในอนาคตไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่าง คือต้องใช้การผสมผสานระหว่างบุคลากร แรงงาน รวมกับใช้material ทางอุตสาหกรรมเข้ามาช่วยเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาช่วย เพราะนั้นผมมองว่าเครื่อง CT เนี่ย แล้วรวมถึงในอนาคตด้วยนะที่จะพัฒนาขึ้นมาจะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้เกษตรกรรมของเราเนี่ยเข้าสู่ระบบอุตสาหกรรมเกษตรที่พัฒนาขึ้นไป เพื่อให้มีจุดยืนในความเป็นผู้นำของผลไม้โลกได้อยู่ครับ